สวัสดีครับช่อง Jin Jirayu วันนี้เรามาที่นะครับโกหลักอินทผลัมไทยนะคะ สวนอินทผลัมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับข้างในก็จะมีของที่เป็นเกี่ยวกับอินทผลัมเต็มเลยนะคะ นี่อยากจะเดินมาอาหรับเลยนะเนี่ย
ผมเลือกมาแล้วผมช้าๆมาเลย สวัสดีครับ
สเปรย์ญี่ปุ่นก็มีนะ เจลทาเล็บก็มีแต่ว่าเราจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะครับเรามาสนใจของหลักๆกันนะครับอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนะครับแล้วก็อินทผลัมนะครับ อินทผลัมดอง กระเทียมดองกระเทียมโทน ดองกันซะกันซะเป็นน้ำปลาเชงเลยเอาไม่ใช่ครับ นี่นะก็เป็นพวกของดองต่างๆนะ น้ำอินทผลัมนะครับเราจะซื้อสักขวดกันแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ขวดห้าสิบห้าบาทเหลืองบอีกสี่สิบห้าบาทนะคะ ซื้ออะไรกันดี
เนี่ยขนมเนี่ยแครกเกอร์เนี่ย
ขนมแครกเกอร์
อืม
ไส้อินทผลัมนะครับห้าสิบบาท
ห้าสิบอ่ะ
เกินงบครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่เกินไม่เกินเดี๋ยวออกให้ก็ได้อ่ะ
เอาออกให้เนาะออกให้เนาะ
อ่านี่ไงอย่างเนี้ย
นี่เป็นแครกเกอร์นี่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆป๊อปคอร์นอะ
เอาไหม
เป็นแบบคล้ายซีเรียลเหรอคะ
เอาไหม
ลองไหม
ใส่ถุงก็ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูก่อนเผื่อมีอะไร
โอ้โหเชื่อมตัวมีอย่างเลยทั้ง มะม่วง
อันนี้อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ขาม ก็เป็นขนมลาดูไง
คล้ายๆไอ้ขนมลาดูที่ไหว้พระพิฆเนศอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลองเอาไปแกะกินอันนึงก็แล้วกันเนาะ
อืม
นี่นะครับ
อ่ะมา
ซึ่งข้างหน้านะคะก็มี
ตังมาคืนพ่อ
พระพิฆเนศด้วยนะคะเอาไปครับ
อ่า
นี่นะจะ present ให้ดูแต่ละอย่างเลยนี่ก็คือน้ำเชื่อมอินทผลัมนะคะ ขวดละสองร้อยบาทนะคะ ของที่นี่จะแพงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นอินทผลัมนะนี่คือต้นอินทผลัม ลูกอมอินทผลัม นี่ อินทผลัมกวน กวนอะไรไม่รู้นะครับกวนเท้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ชอบ
สเปรย์บาระหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อาหารนะเส้นลมหันคอนะ
แฮปปี้สกินยาทาเล็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ฝึกอะไร
อ๋อเป็นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วยอะไรผมไปแช่หันอันนี้ครับแช่หันหมูไปเรื่อยแต่ผมก็อ้อมไปตรง ผมรูปแบบครับแต่
เพราะเราแอบล้อเลียนแต่ว่าเราถ่ายไม่ดีนะ
โอ้โหไปแล้ว
นี่นะครับเป็นแบบประมาณนี้นะครับนี่อินก็ของแห้งแบบดองอะไร แบบแบบน้ำแบบน้ำก็มีนะ แล้วก็ไอติมแบบกับแช่แข็งสำหรับที่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย